บอสใหญ่ศรายุทธ Thai World Food พร้อมสนับสนุนนโยบายพรรครวมไทยรักชาติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบมั่งคั่งยั่งยืน เพื่อเกษตรกรและประมงไทย บอสใหญ่ คุณศรายุทธ ศรีบัญรานนท์ เนเธอร์แลนด์ Thai World Food ประเทศไทย โดยความสัมพันธ์จากคุณณัฐธัญรดี ปรีณาภาชัยสิริ โฆษกพรรครวมไทยรักชาติ ผู้สมัครสสเขต 5 ศรีราชา ชลบุรี พร้อมหลอมรวมใจ 100% ให้กับท่านหัวหน้าพรรค คุณสุชาติบรรดาศักดิ์ ท่านเลขาธิการพรรค คุณธนิค คัมมิ้น พรรครวมไทยรักชาติ ผู้ผลักดันสนับสนุนนโยบาย เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบมั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อเกษตรกรและประมงไทย ครอบครองตลาดยุโรป 26 ประเทศ พรรครวมไทยรักชาติ พร้อมที่จะอาสาเป็นทางเลือกใหม่ ที่มีมาตรฐานและสามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรและประมงไทย โดยนโยบายหลักของพรรครวมไทยรักชาติ จะเป็นประโยชน์ในภาคเกษตรกรเป็นอย่างมาก เพราะจะทำให้เกษตรกรและชาวประมงมีความตื่นตัวในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความเข้มแข็งด้วยตนเอง รวมไปถึงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการด้านการเกษตร เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบมั่งคั่งยั่งยืน เพื่อเกษตรกรและประมงไทยครับ News24 สามารถเมฆใจดี รายงาน